ตอนที่1บ้านตระกูลฉินถูกยึดทรัพย์แล้ว ในที่สุดบ้านตระกูลฉินก็ถูกยึดทรัพย์แล้ว และวันนี้ก็เป็นวันที่นางรอมาถึง10 ปี 10 ปีก่อน นางข้ามเวลามาพร้อมกับวิชาทำนายลักษณะ ทันทีที่นางลืมตาตื่นขึ้น ก็คำนวณแล้วว่า ตระกูลฉินจะต้องประสบกับหายนะครั้งนี้ และนางก็เป็นเพียงจุดเปลี่ยนเดียว แต่ก่อนที่นางจะได้ช่วยเหลือแก้ไขภัยพิบัติให้ตระกูล นางกลับถูกท่านย่าใจร้าย เนรเทศให้ไปอยู่ในชนบทเสียก่อน ฉินหลิวซี มองกลุ่มคนที่กำลังร้องห่มร้องไห้อยู่ในห้องโถง ใบหน้าแต่ละคนเปียกปอน แต่สีหน้ากลับเปี่ยมไปด้วยความหยิ่งทะนง อาจเพราะพวกเขายังรับความจริงไม่ได้ และคิดว่าตนเองยังคงเป็นตระกูลขุนนางที่มีสถานะสูงส่งอยู่อีก ฉินหลิวซีถอนหายใจก่อนจะเอ่ยกับท่านย่าผู้นำตระกูล ท่านย่า หลานให้คนเตรียมน้ำขิงกับน้ำร้อนไว้ให้แล้ว ท่านย่าดื่มน้ำขิง อาบน้ำร้อนไล่ความหนาว แล้วค่อยว่ากันดีไหมเจ้าคะ เฮ้อนางฉินผู้เฒ่าชะงักไปทันที แววตาสงสัยปรากฏขึ้นในชั่วขณะ
พวกเขามิได้แจ้งความที่ตระกูลฉินถูกยึดทรัพย์ให้ทางนี้ทราบเลยแม้แต่น้อย นางหนูนี่ได้ข่าวมาจากไหน และเตรียมการทั้งหมดนี้ล่วงหน้าได้อย่างไร แต่หลังจากการเดินทางไกลมาเหน็ดเหนื่อย นางฉินผู้เฒ่าจึงไม่สามารถที่จะถามเอาความจริงอะไรตอนนี้ได้ นางจึงได้แต่พยักหน้าพลางเอ่ย เจ้าจัดการตามนั้นเถิด ฉินหลิวซี่ให้ป้าหลี่และคนอื่นๆ พาคนทั้งหมด10กว่าคนนี้ ไปต่อแถวอาบน้ำชำระร่างกาย แล้วสายตาของนางก็หยุดลงตรงหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่ง หนังตาของนางกระตุกทันที นี่มันผีซ้ำด้ำพลอยชัดๆ ตระกูลฉินเกิดเรื่องอย่างกระทันหัน จนพวกเขาไม่มีเวลาพอจะเก็บซ่อนอะไรได้ยามที่ถูกยึดบ้าน ไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่สามารถนำของมีค่าใด ๆ ออกมาจากบ้านได้ แม้แต่ปิ่นปักผมและเสื้อผ้าที่อยู่บนร่างกาย ก็ยังถูกปลดออกไปด้วย ไม่อย่างนั้นแล้ว เหล่าญาติผู้หญิงของนางคงจะไม่ได้สวมเพียงกระโปรงธรรมดา และเสื้อผ้าชั้นในแค่นี้เดินทางมาถึงนี่แน่ นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร อย่างมากก็แค่ทำอาหารง่ายๆกินกัน นางไม่มีวันปล่อยให้คนเหล่านี้อดอยากหิวโหยอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือหญิงท้องโตผู้นี้กำลังตกอยู่ในคราวเคราะห์พอดิบพอดี นางรู้สึกหวาดกลัวมาก สภาพจิตใจอ่อนแอ ทารกในครรภ์กำลังจะคลอด ทว่าใบหน้าของนางกลับมีไอดำปกคลุม ฉินหลิวซีหันไปกระซิบกระซาบอะไรกับฉีหวงที่เดินตามมา จากนั้นฉีหวงก็เดินออกไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นไปอย่างที่คาดไว้ ทันทีที่ฉีหวงเดินจากไป ฮูหยินผู้นั้นก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด นางเอามือกุมท้องพลางคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ใบหน้าของนางซีดขาวราวหิมะ เหงื่อเย็นผุดพรายขึ้นกลางหน้าผาก ท่านแม่สะใภ้หวังหันไปมองนางฉินผู้เฒ่าพลางเอ่ยด้วยสีหน้าซีดเซียวเล็กน้อย เกรงว่าน้องสะใภ้สามกำลังจะคลอดแล้วเจ้าค่ะ นางฉินผู้เฒ่าร่างอ่อนปลวกเปียกทันที นี่เป็นครรภ์ที่สองของภรรยาบุตรชายคนเล็กของนาง ซึ่งกำลังตั้งครรภ์เด็กแฝด และตอนนี้ก็มีอายุครรภ์ได้เพียง 7 เดือนเท่านั้น หากคลอดก่อนกำหนดเช่นนี้ เด็กทั้งสองจะรอดชีวิตได้อย่างไร อย่าว่าแต่เด็กทั้งสองเลย แม้แต่ตัวมารดาเองก็ตาม นางเพิ่งจะประสบเคราะห์ภัยมา ทั้งตกใจหวาดกลัว การคลอดลูกในสถานการณ์เช่นนี้ สุ่มเสี่ยงอันตรายไม่ต่างอะไรกับเดินบนขอบผาเลย
นางฉินผู้เฒ่าหลับตาลง ความโศกเศร้าท่วมท้น ตระกูลฉินร่มเย็นเป็นสุขมานานหลายสิบปี เมื่อถึงคราวล้ม สวรรค์คิดจะให้ตระกูลฉินของนางล่มสลายไปเลยหรือไร ท่านแม่ นางฉินผู้เฒ่ากัดปลายลิ้นตนเองอย่างรุนแรง จนรู้สึกได้ถึงกลิ่นคาวของเลือด จากนั้นนางก็ลืมตาขึ้นและสูดลมหายใจเข้าลึก เตรียมตัวช่วยกันทำคลอดสะใภ้กู้ นางหันไปมองฉินหลิวซีที่อยู่ข้างๆ อีกครั้ง ฉินหลิวซีก้าวเข้าไปพลางเอ่ยทันที ท่านย่า หลานให้คนไปตามหมอตำแยมาแล้ว ท่านย่าไม่ต้องกังวล เราพาอาสะใภ้สามไปที่ห้องทำคลอดก่อนดีไหมเจ้าคะ นางฉินผู้เฒ่ามองไปรอบๆ ห้อง ขณะที่มองดูเหล่าญาติที่เป็นผู้หญิงและเด็กกำลังหวาดกลัวตัวสั่นด้วยความตกใจ นางกลับนึกไม่ถึงว่า ฉินหลิวซีเด็กหญิงที่เพิ่งจะผ่านพิธีปักปินมาได้ไม่นานผู้นี้ จะสามารถช่วยเหลือนางได้